อ่ะวันนี้แต่งชุดใหม่หน่อย ขอเลิกเอาชัยนะฮะ ในวันนี้เราจะไปลุยเนื้อเรื่องกันนะครับเพราะว่าวันนี้นะฮะหลังจากที่เราฟาร์มโปเกมอนฟาร์มเลเวลมาเยอะแล้วนะครับวันนี้เราจะไปจับโปเกมอนที่เป็น Legendary กันนะฮะ ซึ่งมันจะมีอยู่สองตัวที่เป็นตามเนื้อเรื่องปกติเลยนะครับคือบังคับได้อยู่แล้วสองตัวนี้ วันนี้เราจะไปลุยกันที่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่เราสามารถเอาโปเกมอนที่เราจับมาเยอะๆเนี่ยที่ไม่ได้ใช้นะฮะเอามาปล่อยตรงนี้ได้ พอปล่อยไปแล้วเขาก็จะ drop เป็นของนะครับเป็นของที่เอาไว้อัพเลเวลได้ เราจับมาเยอะนะฮะอย่าลืมเอามาปล่อยทิ้งตรงนี้นะครับเก็บไว้ก็ไม่มีประโยชน์ผมไปจับ shiny มาอีกแล้วนะฮะสองสามวันนี้คือนั่งจับ shiny อย่างเดียวเลย shiny ที่ได้มาตอนนี้นะครับคือตัวที่ตั้งใจเอาไว้คือเจ้าโซลัวนะฮะ นี่คือตัว shiny นะครับแล้วก็ตัวธรรมดาที่เคยจับมาคือตัวนี้ สีสวยไม่แพ้กัน แต่ shiny ตัวเล็กกว่าอีกแล้ว ออกเป็นเทาๆฟ้าขาวนะฮะยังไม่ได้อีโว เจ้าโซลัว shiny ดวงตาดูเศร้าๆนะฮะ แต่แฝงด้วยความดุร้าย เก่งกาจ กลายร่างนี่ผมชอบมากเลยฉากนี้ โอ้สีม่วงม่วงขาว อืม นี่คือตัว shiny ที่อีโวแล้ว แล้วก็ตัวธรรมดาที่อีโวแล้ว โอ้โหเท่ทั้งคู่ครับ เจ้าโซโลอาร์ค shiny นะฮะแน่นอนอัพเลเวลไป ไปเยอะๆเลย สิบห้าก่อนแล้วกันมาได้กี่เลเวล โอ้หกสิบ หกสิบเจ็ดสิบไม่ถึง เอาไปอีก อีกห้ามันหมดเร็วจังเลยเอาไปอีกห้า เจ็ดสิบถึงไหมไม่ถึง เอาไปอีกหนึ่ง อ่ะสอง เหลือเจ็ดสิบพอดี โอเคแล้วก็อัพอันนี้ด้วยเนี่ยไอเทมนี้นะฮะได้มาจากการปล่อยโปเกมอนนะครับที่ฟาร์มเมื่อกี้ เขาจะ drop ของเป็นพวกนี้มาถุงเอาไว้อัพเลเวล จับมาเยอะๆไม่รู้จะไปไหนก็เอาไปปล่อยตรงนั้นนะครับไม่ต้องเก็บไว้ไม่ได้ใช้ นี่คือทีมตัวใหญ่ด้านขวา พี่ใหญ่ของเรานะฮะตัวนี้อัลฟานะครับพี่หมีเราแล้วก็เกราดอสนี่ไม่เคยใช้นะแต่อัพเลเวลให้แล้วนี่คือทีมของเราที่จะไปสู้บอสจะสู้ได้ไหมมาลองดูกัน เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น เสียงดังขึ้นมา ท้องฟ้า เปลี่ยนสี ท้องฟ้าแปรปรวนอ่ะโอเคตรงนี้ต้องเลือก ว่าจะช่วยใครนะฮะอิลิดาหรือว่าอาดามันนะครับ ถ้าซ้ายเนี่ยน่าจะเป็นเพิร์ลใช่ไหมขวาก็เป็นไดมอนด์นะฮะอ่าเพิร์ลก่อนแล้วกันมาอิลิดา เธอเลือกฉันเหรออุ้ยวาย คือไม่ได้สนใจในเรื่องเกมนี้เลยนะฮะแต่ว่าการจับโปเกมอนนั้นสนุกมาก โอ้ มือถือทำได้มากกว่าที่คิด ระเบิดหินได้ด้วย เปิดประตูถ้ำ สุดยอดไปเลย หอยทากธาตุอะไรอะ ธาตุน้ำหรือเปล่า อ่ะไม่รู้ไปสู้ก่อน ตัวลิงสู้ไหวไหม หอยทากยักษ์ มาเลย Raging Fury แล้วกัน จัดการเลย กูดราหรือว่าห้าสิบแปดเจอกับเก้าสิบ ไฟลวกเกือบหมดฮะ ยังไง หดตัวเข้าไป ท่าอะไรเนี่ย เพิ่มพลังการโจมตี เพิ่มพลังเกาะ เฮ้ยเราหลบได้โอ้โหเก่งมาก Close Combat ไป แกเจอแน่ เตะไปทีหนึ่งเท้าไฟ เรียบร้อยกูดราลาก่อน เย้เลือดไม่ลดเลย เหลืออีกสองตัวฮะ ลองบอส โอ้กยุน อือฮึ โอเคเดี๋ยวต้องมาจับนะฮะตัวนี้ ให้ในเรื่องจบก่อน เปิดประตูถ้ำ เดี๋ยวนี้ อ๋อ ไม่น่าเชื่อเลยไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเนี่ย ในนี้ตัวอะไร เป็นน้ำแข็งนะฮะ โอ้ โซโลอาร์ค โอ้ แย่แล้วเจอกับ shiny แล้วกันมาโซโลอาร์ค shiny ต้องเข้าไปคุยลืมไป ตัวใหญ่นะฮะอัลฟา มาเจอกันหน่อย เจ้าโซโลอาร์ค shiny ลุยเลย หืมสวยมาก ถึงแม้ว่าจะตัวเล็กกว่า แต่เลเวลสูงกว่า ให้โจมตีก่อนด้วย อันไหนดีไม่เคยใช้ ธาตุอะไรไม่รู้เจอกันเองนี่แหละสู้กันก่อนเลย อืม โอ้โห <laughs> ทีเดียวหมดหลอด คอมบีซูแบทอันโนแมกนิตันแล้วก็ดัสคลอปต้องมานั่งนับตาของโปเกมอนนะฮะว่ามีเท่าไหร่แล้วก็มาตอบ เออ ถูกไหม อ่าน่าจะถูกรอบนี้ โอ้โหเจ้าซูแบทไม่มีตา ในรูปมันมองไม่เห็นไง อันที่สอง โอเค ตัวที่สามคือใครธาตุอะไร อ่าปักเป้า ธาตุน้ำหรือเปล่า ธาตุพิษโอ้โห อ่ะไม่เป็นไรไหนๆก็ออกมาแล้ว แสดงความสามารถให้เขาดูหน่อย ใช้ Double Edge ไปเลย สอง Attack อืม โอ้โหลดไปครึ่งหนึ่งเกือบครึ่ง Double Edge เหมือนกันโอ้โหลดเยอะกว่า แต่ไม่เป็นไร เออเขา double ครับ <laughs> ได้เลย แกทำน้องเรา แกต้องเจอกับ ฉันไม่กลัวนายหรอก อื้อ ต่อยน้ำเลย เรียบร้อย ต้องตอบปัญหาอีกไหม อ๋อ อันนี้ต้องสู้ฮะ ปลาสมุนไพร เล็งไม่ได้ด้วย ปลาเอง อุ๊ หลบ หลบ เขามีหลบ เออ โอ้โห ดูฮะ จะปลาโดนได้ยังไงเนี่ย เออ มันโดนแล้วนะเมื่อกี้ อืม อืม โอ้ ไม่เวลาหมดเร็วอ่ะ เออ เอาโดนเหรอ เอาโดนซะงั้น อยู่ๆก็โดน มันไม่น่าจะโดนนะเมื่อกี้ เป็นวงแหวน เลดเชน อ๋อ ไว้จับโปเกมอนใช่ไหม เดินทางไกลมาก ใครกันเนี่ย มีคนขวางทางตลอด อ๋อ คุณลุงร้านราเมง คุณลุงจะมาประลองกับผมเหรอ ใช่ คุณลุง เลี้ยงข้าวเราทุกครั้งที่ผ่าน quest นะฮะ แต่คุณลุงอยากเจอกับเราได้เลยคุณลุง คุณลุงเบนนี่ โถ คุณลุง ทำราเมงอยู่ดีๆ อ้าว ปลอมตัวมาเหรอ ทำไมทำอย่างนี้ ได้เลย ถึงว่าล่ะ ราเมงรสชาติแปลกๆ มีสี่ตัว มีโปเกมอนสี่ตัว ตัวแรกคือ โอ้ย ตัวนี้สวย ตัวอะไรอ่ะ ยังไม่เคยจับ เอ๊ะ ทำไมชุดเราเป็นอย่างนี้ ทำไมกลายเป็นสีดำ ตัวลิงแกไปเจออะไรมา ทำไมเป็นสีดำ หรือว่าอยู่ในถ้ำ เฮ้ย หลบเหรอ เราก็หลบได้เหมือนกัน ได้เลยงั้น เลชฟิลลี่ไป ขาดอะไรไม่รู้ เจอไฟสักหน่อย อือ เป็นไง ไปซะ มาเลยอีกสามตัว อือหือ โอ้ย พืชหรือแมลงเนี่ย โอ้ย โจมตีก่อนด้วย เพิ่มพลังป้องกันพลังโจมตีแล้วก็โจมตีก่อนด้วยอีก โอ้ โอ้ เลเวลเก้าสิบผม โอ้โห เรียบร้อย เหลืออีกกี่ตัวสองตัวส่งมา อะไรกันเนี่ยทำไมมีแต่ตัวแปลกๆโอ้ตัดครึ่ง ตัดอีกแล้ว โซโลอาร์คจัดการโอ้โหโซโลอาร์คสุดยอด น่าจะปั้นตัวนี้ก่อน <laughs> เจ็ดสิบสามเองฮะเลเวล อ้าวซิลิเซล โอ้โหโซโลอาร์คตัวเดียว อือหือโจมตีมาอีก ได้เลย เจอกับโกสหน่อย เหลือนิดนึง ไหวไหม ฮิวด้วย ขอแบบ critical เลยโซโลอาร์ค จัดไป เออเกือบเกือบนิดเดียวอย่าฮิวนะ อ้าว เลือดหมดเองช่วยไม่ได้เรียบร้อย ราเมงรสชาติแย่มากครับ ขอบอก โซโลอาร์คแบกมากเมื่อกี้ สามสี่ ตัว สุดยอดเลย คุ้มค่ามาก เอ้าเจอกับท่านคอมมานโดก่อนเหรอ เมื่อไหร่จะได้สู้เนี่ย นก ได้เลยอินเฟอร์เนปจัดการ อ๋อโอ้โห เฮ้ยอย่าเบิ้ลดิ เบิ้ลอีกแล้วอ่ะ โอ้อินเฟอร์เนปเราโอ้โห จัดการซะโจทิออน อืม เรียบร้อยไปหนึ่ง อ้าวสโนแลก โอ้ยทับอือโอ้ มาโซโลอาร์ค อืม อือข่วนไปโอ้ยเกือบหมด critical ด้วยนะ ใช้ Max Potion โอ้โหตะลุง อืม ข่วนไป โอ้โหทับอีกแล้ว ลดนิดเดียว โอ้โหเบิ้ลน่ะ ฝั่งนู้นชอบเบิ้ล โจมตีเบิ้ลตลอด อืม ไปสองตัวเหลืออีกสองตัว ตัวอะไรเนี่ย โอ้โห buff ก่อนเลยครับมาถึง ไซคิกแพ้อะไรเดี๋ยวต้องไปดู ควรไปก่อน เกือบหมด อืม อ๋อเรียบร้อย อามาอัมบริออน อืม เรียบร้อยตัวสุดท้าย โกเลม หินเหรอ หินต้องเจอกับน้ำหรือเปล่า Stealth Rock โหรุ่นนิดเดียวเอง โอ้โหแต่ double อีกแล้ว อืม โอ้โหนี่ไงแพ้ Dark เหมือนกันตัวสุดท้ายแล้วนะลุง ลุงฮะ เจอแอมบริออนไปหน่อย ปิดฉากเลยแอมบริออนจัดการมัน ได้เลยครับ อือ หมดหรือยังลุงตัวสุดท้ายแล้ว โอ้ คุณลุงไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ คือเราก็จะช่วยอยู่แล้ว คุณลุง Ultra Ball สิบอัน เพื่อมาจับ เจ้า ออกมาสักทีเถอะ รอนายมานานละ มาได้แล้ว ฟ้าผ่าพื้นถล่ม อ่าฮะ ออกมาจากประตูมิติฮะ โปเกมอนในตำนาน โอ้โหตัวมันเริ่มเลย อืม โอ้โหธาตุอะไรเนี่ย Dark หรือเปล่า หรือ Ghost เลดเชนมา เพื่อจับ น่าจะจับไม่อยู่ ตัวเขาใหญ่มาก โอ้โหพังนั่นไงว่าแล้ว ฮะ จะจับอยู่ได้ยังไงมันต้องสู้ก่อน โอเคเตรียมตัว ตัวเดียวใช่ไหม อินเฟอร์เนฟมา <laughs> ปั้นมาอย่างดี จัดการไปก่อนเลย Close Combat ก่อน อืม เป็นยังไงอือ เอ้ยเกือบหมด เกือบหมดหลอดเลย ทีนี้จับใช่ไหม Hydro Pump อ๋อธาตุน้ำเหรอ โอ้โหอันนี้ก็เกือบหมด เอาตาบอมา จับ อืม ได้ไหม โอ้ยยังไม่ได้ เฮ้ย what <laughs> Palkia ทำไมง่ายอย่างนี้ ทีเดียว ไอ้ที่สู้มาก่อนหน้านี้ยังยากกว่าอีก มี Pearl แล้วก็ต้องมี Diamond มาแล้ว ใช่ไหม นี่ไง อินเฟอร์เนสไปแล้วนะเมื่อกี้ ตัวนี้ชื่ออะไร อืม คำรามทีบ้านแทบพัง มองหน้าด้วย ถอยก่อนพวกเรา อ๋อ ยังไม่ได้สู้นะฮะ ต้องถอยก่อน แล้วก็มาสู้อีกครั้งหนึ่ง ออกมา อือ โอ้โห ตัวใหญ่มาก นายเท่มาก จับนายมาได้ง่ายมากเลยอะ ไม่น่าเชื่อ